สวัสดีค่ะ ปี สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด นี้ มีสองราศีที่โชคดีสูงสุด และจะแนะนำวิธีขอโชค เสริมชะตานะคะ เริ่มกันที่ราศีกุม คุณจะมีเกณฑ์การเดินทาง และการเดินทางจะนำสิ่งดีๆ นำโชคดีมาให้ อาจเป็นการเดินทางไปเจรจาธุรกิจ จะประสบความสำเร็จ มีโอกาสเติบโตทางธุรกิจสูง ความรักก็ราบรื่นดีค่ะ ยิ่งการงานมั่นคง ถึงจะมีการเปลี่ยนแปลงไปบ้าง แต่เปลี่ยนแปลงไปในทางที่ดีขึ้น แนะนำให้ไปขอพร ที่วัดโสธรวรารามวรวิหาร จังหวัดฉะเชิงเทรา กราบขอพรองค์หลวงพ่อพระพุทธโสธร ก่อนตั้งจิตอธิษฐาน สวดบูชาท่านด้วยพระคาถาหัวใจของหลวงพ่อพระพุทธโสธร คือ อิติ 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 โสธโรนโมพุทธายะ ยะธา พุทโมนะ เก้าจบ พร้อมถวายไข่ต้ม สิบเก้า ฟอง ปิดทอง สิบเก้า แผ่น พรของคุณจะสำเร็จสมปรารถนาค่ะ มาถึงราศีที่สอง คือราศีมิถุน สิ่งที่คุณมีความขัดแย้งกับคนรอบข้าง หรือในการทำงาน การใช้ชีวิต จะดีขึ้นนะคะ จะดีขึ้นมาก ผ่านพ้นและเจอเรื่องดีๆ จะมีคนมาช่วยแบ่งเบาความหนักใจของคุณ คุณมีเกณฑ์โชคดีสูง มีแรงสนับสนุนที่ดีเข้ามา ทำให้มีโชค รับทรัพย์กันปังๆไปเลยค่ะ แนะนำให้ไปไหว้เสริมดวง เพิ่มความโชคดีและสิริมงคล ที่ศาลเจ้าแม่ทับทิม จะเป็นตรงเชิงสะพานซังฮี หรือศาลเจ้าแม่ทับทิม เยื้องโรงเรียนวัดสุทธิ หรือศาลเจ้าแม่ทับทิมข้างห้างเอ็มโพเรียม ตรงการไฟฟ้าพาหุรัตน์ หรือจะเป็นที่ศาลเจ้าแม่ทับทิมเขาสามมุกจังหวัดชลบุรี ถวายเทียนแดง ถวายสร้อยมุก และเติมน้ำมันตะเกียง ตั้งจิตขอพรนะคะ ขอให้โชคดีมีความสุข รับโชค รับสิ่งดีๆ สุขภาพดีทั้งกายและใจ ราบรื่นในทุกๆสิ่งค่ะ